สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมทองคำประจำวันที่ 30 สิงหาคมนะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับราคาเนี่ยมีการขยับขึ้นมาปิดบวกได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,965 ดอลลาร์นะครับ โดยที่ swing low อยู่ที่ประมาณ 1,902 ดอลลาร์นะครับ ก็ มีการ swing low หลุดไปต่ำกว่า 161.8 บ้างนะครับ แต่ว่าขยับขึ้นมาปิดบวกได้นะครับ จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยยังคงพักตัวอยู่บริเวณ 161.8 หลังจากที่ไปแตะที่ 2 บริเวณ 200 Fib มาได้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นภาพรวมยังคงดูดีอยู่นะครับ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบ swing high สูงสุด ในช่วงก่อนหน้าได้ที่ประมาณสัก 2,070 ดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดเบรกไม่ได้เนี่ยเป้าถัดไปก็จะอยู่ที่ประมาณ 261.8 หรือที่ประมาณ 2,206 ดอลลาร์นะฮะ ก็ลองขยับไปดูระยะกลางเนี่ยจะเห็นได้ว่าระยะสั้นถึงระยะกลางเนี่ยราคามันเริ่มมีการฟอร์มตัวนะฮะ sideway ออกข้างนะฮะโดยมีการฟอร์มเป็น ฐานแนวรับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,916 ดอลลาร์นะฮะ ก่อนที่จะ มีการปรับตัวขึ้นมานะฮะแล้วก็มีโอกาสนะฮะที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อทดสอบบริเวณโซนแนวต้านด้านบนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,060 ดอลลาร์ถึง 2,070 ดอลลาร์เนี่ยประมาณนี้นะฮะซึ่งถ้ามันเบรกไปได้เนี่ยก็มาที่ 261.8 หรือที่ 2,206 ดอลลาร์นะฮะหรือถ้าเบรกไปไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ sideway อยู่ในกรอบนะครับส่วนกรณีแย่จริงๆก็คือ breakdown ลงมาเนี่ยมีโอกาสนะฮะที่จะมา correction ลงมาอยู่ที่ประมาณ100 Fib หรือที่ประมาณ 1,736 ดอลลาร์ได้ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยตลาดเปิดมาจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องของการประชุมเฟดนโยบายเกี่ยวกับนโยบายทางการเงินนะฮะในวันที่ 27-28 ที่ผ่านมาเนี่ยก็ผมมี คลิปที่แชร์มาจากเพจถามอีกกับอีกของพี่อีกนะฮะถามอีกกับอีกนะฮะ ก็มีการพูดถึง มุมมองเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินครั้งนี้นะฮะซึ่งมันค่อนข้างแตกต่างจากแบบเดิมพอสมควรนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปฟังดูนะครับซึ่งมันก็ มีมุมมองที่ค่อนข้างละเอียดพอสมควรนะฮะแล้วก็คิดว่าจากเนื้อหาเนี่ยมัน มีจุดหนึ่งที่บ่งบอกว่าเฟดเนี่ยอาจจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำอย่างเงี้ยไปอีกค่อนข้างหลายปีเลยพอสมควรนะฮะ ก็อาจจะเป็นผลดีกับทองคำนะครับแต่ว่าอาจจะมีมาตรการอื่นๆเนี่ยที่เข้ามาส่งเสริมซึ่งอาจจะทำให้ตลาดยังคงมีความผันผวนอยู่ได้นะฮะก็ต้องลองไปดูนะครับลองไปดูผมแชร์ไว้แล้วหน้าเพจหรือไม่ก็เข้าไปดูในเพจถามอีกกับอีก ได้นะครับผมประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวยังไงมาเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้าครับผมว่าราคาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับ สวัสดีครับผม
It's caught in the crossfire.